เขาว่าอะไร
ผมก็ฉีดมาเหมือนกันผมดมตัวเองได้ไม่ต้องดมเขา
โอ้โห
ชวนแฟนชวนคุณหนูมาดมไงไม่ใช่ไม่ได้ให้ใครเออ
อ๋อ ชวนคุณหนูมาดม มันจะแปลกๆนะ
อ่า
เออแต่ว่าขอให้เขาเป็นผู้โชคดียี่สิบคนที่จะมาใกล้ชิดเราไง
อ่า อ่าได้
อ่า
เออเอาอวยพรสักนิดหนึ่ง
ก็ โชคดีนะเออ
โชคดีนะเธอ
ก็รับรับพรไปรับพรไป
สาธ
เออาพี่โฟร์
ุ
ครับหมายถึงทำอะไรครับอวยพร
อวยพ ร
อ๋อโชคดีนะเธอมาเดี๋ยวมาดมเดี๋ยวมาดมนะ
ฉีดตรงไหนบ้างฉีดตรงไหนบ้างฉีดตรงไหน
ฉีดตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนอีก
เออ
แล้วก็ตรงนี้นี่
อ่ะ
ตรงไหนอีก
อ่า แล้วก็ตรงเอ้ย
เออ
พอแล้วฉีดแค่สองจุดฉีดแค่สองจุด
ฉีดฉีดจุดชีพจร
อ่า
ใช่
เอาเป็นว่าขออนุญาตบอกอีกหนึ่งรอบนะคะเราจะจับกันแล้ว
อ่า
เราให้สิทธิ์แค่ยี่สิบท่านหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์และจะบอกว่าใครที่ได้รับสิทธิ์กรุณาแสดงตัวตนกรุณาแสดงตัวตนนำบัตรประชาชนหรือสามารถนำสิ่งที่แสดงตัวตนออกมาได้ให้กับทางทีมงานทีมงานต้องมีการดูนะคะไม่สามารถที่จะมอบสิทธิ์ของตัวเองให้กับผู้อื่นได้นะคะต้องเป็นชื่อที่ตรงกันกับบัตรประชาชนหรือว่าการที่เราจะมาแสดงตัวตนเท่านั้นหากพร้อมแล้วด้วยใจระทึกและนี่คือการจับสลากยี่สิบค
เย้
นมาขออนุญาตว่าคนจับเป็นดิฉันเองใช่จ้ะ
โหทำไมอ่ะ
เออ
พี่เขาจับมันก็เหมือนกัน
เออใช่ไหมบอกบอกบอกให้หน่อยสิบอกมาหน่อยสิว่าเออให้ฉันจับได้ไหม
เออ จับได้จับได้เออ
เออให้ฉันจับนะก็คือทางทีมงานบอกว่าให้ดิฉันเป็นคนฉันจะโคนอย่างสุดเออและยินดีกับท่านแรกนะคะกับคุณอิงกิตริมทองกุล
อ่า
อิงกิตริมทองกุลครั้งที่หนึ่งมาค่ะจับท่านที่สองท่านต่อไปแสดงตัวตนกันนะคะอ่าเอาตรงไหนดีลูกลึกไหมลึกไหมเอาตรงนี้แล้วกันนะจับแล้วนะที่ฉันเอาเอาลึกๆเลยเอาลึกๆเลยอ่าคนแล้วด้วยนะฮะกับท่านต่อมาคุณธิระตาเกิดเนียมค่ะให้หนูหรือเปล่า
อย่า
Congratulations ต่อไปท่านที่เท่าไหร่ละ
ชาติที่สามครับ
เก่งมากแสดงว่ายังฟังพี่อยู่
อย่า
อะไรเอาตรงไหนดีอ่ะคนเธอคนจนโอ้โหจะปั่นแล้วท่านต่อมานะคะท่านต่อมาของเราคุณกมลวรรณสังสุวรรณค่ะดีใจด้วย
Come on come on man
ใช่ไหมถ้าใช่ลุกเนะคะ ท่านต่อมาท่านที่เท่าไหร่นะลูก สี่ค่ะ และท่านที่สี่คือ คุณ วานาชิง วานาชิงนะคะ inter fan
หัวนาจิง
วานาชิง
Yeah.
นะคะ E สี่ E สี่ โอเค congratulations
Oh yeah yeah. Hello hello.
ท่านต่อมานะคะ จะเป็นใคร คุณ กมลรัตน์ เลิศเอ่อขออนุญาตนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ โพสิตค่ะ เลิศโพสิตนะคะ สี่ตัวแรกของบัตรประชาชนคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ค่ะ อยู่ไหมคะ
อ้าว
ยินดีด้วยค่ะ
เรากรี๊ดกันทำไมเมื่อกี้
โอ้ฉันก็นึกว่าเขากรีดเขากรีดคนที่ได้ ก็คือยังไม่ใช่
อ่ายังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ คนที่หกค่ะ คุณณฤเช